เราประทับใจตรงจุดตรงไหนของเขาคะเราชอบมากเลยสิ
หน้าวงเข่าอ่างท้อง
หน้าวงเขาอ่างท้อง
ครับ
สรีระของเขา body ของเขา
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อคืออันนี้ได้ความสูงคุณแม่มองดูด้วยสายตานี่คือเหมือนค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน
ครับ 151ได้
โอ้
51บวก
โห อันนี้เขาส่งลูกออกมานี่เป็นไงบ้างคะ
นี่ลูกเขา
อันนี้คือลูกของเอื้องทองกับ
เรื่องทองแก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าอ๋อนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าเพศผู้
เพชรผู้ครับ
เราชมแม่พันธุ์กันไปหลายตัวแล้วนะคะตอนนี้เรามาชมอีกหนึ่งแม่พันธุ์นะคะซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดอีกหนึ่งแม่พันธุ์สำหรับฟาร์มคุณนุควายเสนานะคะซึ่งแม่พันธุ์ตัวนี้คือเราได้มาจากที่ไหนคะ
ตัวนี้ได้มาทางอีสานเราซีพี
อ๋อทางโซนอีสานเลยสาย CP
ดาวซีพีครับดาวซีพี
สายดาวชื่ออะไรนะคะคุณ
ชื่อเอื้องทองครับ
เอื้องทองอย่างเงี้ยเรากว่าจะได้เขามาอย่างเงี้ยเราได้เห็นภาพถ่ายแล้วเราขึ้นไปดูตัวจริงเงี้ยเราประทับใจตรงจุดตรงไหนของเขาคะเราชอบมากเลยสิ
ครับ หน้าวงเข่าอ่างท้อง
หน้าวงเขาอ่างท้อง
ครับ
สรีระของเขา body ของเขา
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อคืออันนี้ได้ความสูงคุณแม่มองดูด้วยสายตานี่คือเหมือนค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน
ครับ 151ได้
โอ้
51บวก
โห อันนี้เขาส่งลูกออกมานี่เป็นไงบ้างคะ
นี่ลูกเขา
อันนี้คือลูกของเอื้องทองกับ
เอื้องทองแก้วฟ้าครับ
แก้วฟ้าอ๋อนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าเพศผู้
เพชรผู้ครับ
โอ้โหอันนี้สายดำนะคะออกมาเป็นตัวดำนะคะพ่ออาจจะเผือกแต่ลูกออกมาดำมาทางแม่
ครับ
อันนี้หน้าตาของเขานี่ค่อนข้างที่จะสันจมูก นี่สันจมูกแหลมจะสวยงามนะคะแล้วก็หน้าอกของเขาคืออัตลักษณ์ครบชัดเจนอย่างที่คุณนุ๊กเคยบอกไว้ตาแต้มแก้มจ้ำมีความชัดเจนสายดาวนี่คือค่อนข้างที่จะได้ความหนา
ครับ ครับ
ของเขาใช่ไหมคะคุณนุ๊ก
ใช่ใช่
ความหนาแล้วก็ลำตัวความสูงของเขาค่อนข้างที่จะแล้วก็การจ่ายลูกที่ค่อนข้างที่จะดี
ครับ
นะคะดูบั้นท้ายของเขา ดูบั้นท้ายของเขานะคะมนแบบว่า โครงสร้างของเขารังนมของเขาแข้งขาของเขานะคะค่อนข้างที่จะ ดูนี่ที่สำคัญท้องอ่างมากเลย อันนี้เขาท้องอยู่ไหมคะเนี่ย
อันนี้ท้องแล้วครับท้องแล้ว
ท้องกับ
3-4 เดือนเหมือนกัน
ทางแม่ของเขานี่ก็คือมาทางสายดาว CP แล้ว
ครับ
ตอนนี้คือทางพ่อฝั่งพ่อเขาที่เขาส่งลูกออกมานี่คือค่อนข้างที่จะโอเคใช่ไหมคะประมาณกี่เดือนแล้วคะลูกของเขาอะคะ
ใช่ครับ ลูก6 เดือนกว่า
ทองม้วนเหรอคะ
ครับ
โอ้เขาได้ความสูงมากเลยนะคะเนี่ยทองม้วน
ครับได้ขายาวอยู่
โอ้แสดงว่าไปทางพ่อเหมือนกันนะคะเนี่ยได้โครงสร้างไปทางพ่อลำตัวมาทางแม่เลยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ความยาวความสูงคุณนูนี่ได้เขามานี่ในราคาแพงไหมคะตัวนี้
ก็ได้มาตอนท้อง400,000 บาท
400,000 บาทตอนท้องมา
ตอนท้องตัวนี้แหละ
2 in 1โอ้สายดาว
ครับ
มีความต้องการตอนนี้คือเขาเน้นการส่งลูกเนาะส่งลูกออกมาค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาเริ่มนิ่งแล้วนะคะอันนี้คือนี่หน้าอกของเขาใหญ่มากเลยเขาบอกคนโบราณบอกว่าหน้าอกใหญ่แล้วแบบว่าส่งลูกตัวใหญ่ด้วย
ครับ
นี่นะคะอย่างที่คุณเล็บเท้าของเขาดูกระบาลเข่าของเขานิ่งแล้วเริ่มนิ่งแล้วเริ่มให้คุณแม่จับได้แล้วนะคะนี่ดูหน้าผากของเขา ดูนี่ตาแก้มชอบหน้าตาของเขามากเลยนะคะเนี่ยหน้าตาสวยคมเชียว แล้วก็ผิวพรรณของเขานะคะแล้วก็ดูนมของเขาด้วยใหญ่มากๆเลยที่คุณแม่เห็นเมื่อกี้นี้เขาบอกว่านมใหญ่คือเน้นการส่งลูกที่ดีด้วยอย่างมาอยู่กับคุณนุนี่ก็ประมาณกี่ปีแล้วคะเนี่ย
เอามาเมื่อปีที่แล้วนะปีหนึ่งเด็ก
ปีกว่าๆเอง
ปีนะ
อันนี้คือลูกของเขาที่มาอยู่กับคุณนุตัวแรกเลยปะคะ
ใช่ครับตัวแรก
โอ้โห6 เดือนกว่าๆความสูงของเขาได้แข้งขามา
ครับมาแล้ว
แล้วโอ้โหอย่างนี้เท่ากับว่าคุณนุนี่มีทั้งแม่พันธุ์ที่ดีแล้วลูกออกมาก็ดีแล้วอย่างเงี้ยรุ่นต่อๆไปอย่างเงี้ย เราจะพัฒนาเป็นแบบสู่ระบบยังไงอะคะคุณนุคืออาจจะแบบเน้นทางด้านพันธุกรรมต่อไปเรื่อยๆไหมหรือว่า
ใช่ครับเน้นพันธุกรรมไปเรื่อยๆ ก็คือให้ลูก ใหญ่ไปเรื่อยๆใหญ่ด้านพันธุกรรมโตด้วยพันธุกรรม
หลักๆนะที่ฟาร์มของเราคือจะเน้นเรื่องพันธุกรรมเป็นหลัก
ใช่อย่างเงี้ย
คือมีเหล่ามีกอเป็นหลัก
ใส่ ใช่ใส่พ่อไหนก็ไปทางพ่อมันเนี่ยแม่เขาก็มีเรามีกองเงี้ย
ค่ะ จากที่ผ่านมา 3-4 ตัวอันนี้ตัวที่4ได้มั้งคะเนี่ยคือพันธุกรรมชัดเจนมากนะที่ฟาร์มของคุณนุ้ยอย่างเงี้ยคือมีแหล่งที่มาที่ไปที่มีความชัดเจน
ครับ
ว่าไม่ต้องกลัวเลยนะคะแล้วก็ส่งทางด้านพันธุกรรมของเขา
ครับ
เราจะดูรุ่นลูกของเขานะคะอย่างทองม้วน
ครับ
แล้วก็
แม่เอื้องทอง
เอื้องทองแม่เอื้องทองผสมกับแก้วฟ้าลูกออกมาดูสรีระคือมีพันธุกรรมที่ดีทั้งสองฝั่ง
ครับผมว่ามันตอบโจทย์เลยนะผมว่าลงสนามได้เลยตัวผู้อ่ะ
ค่ะ
อืม
6 เดือนเองแต่ความสูงค่อนข้างที่จะไปเร็วมากเลยนะคะเนี่ยเขาไปนู่นแล้วคือมีความและเขาก็ค่อนข้างที่จะมีความนิ่งในตัวของเขาด้วย
ครับ ครับ
เพราะพี่มองว่าอย่างเงี้ยเท่ากับว่าทางสายพันธุกรรมที่ดีทั้งพ่อและแม่ของเขาคุณนุ้มองว่าพันธุกรรมนี่ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะในการที่จะเลือกสรร
อ่า ใช่
ซื้อควายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับพันธุกรรม
พันธุกรรมเป็นหลัก
แต่เราก็ต้องมีความรู้ก่อนนะวิชาการกับภูมิปัญญา
ค่ะ
พันธุกรรมนี่สำคัญมากเลยยังไงลูกก็ไม่หนีพ่อหนีแม่อยู่เลย
ค่ะ อย่างนี้เราก็มองว่าเราเลือกหนึ่งพันธุกรรมเป็นหลักก็ไม่หนีพ่อหนีแม่ไปไหนเขา
ใช่ครับ
โหอย่างนี้เท่ากับว่าในการที่คัดสรรแต่มาอยู่ที่ฟาร์มของคุณนุนี่ก็คือ พันธุกรรมเป็นหลักที่คุณนุมองและอย่างอื่นเรามาสามารถมาปรับได้ โอ
ครับแล้วก็การเลี้ยงลูก
้
ก็ตอบโจทย์แล้วเขาเลี้ยงดีอยู่
อันนี้ไม่ใช่ลูกของเขานะคะแต่เขา นิ่งมากลูกของเขาเขาสลับกันนะคะตอนนี้คือสลับแม่กันเนี่ย
ตัว สองตัวนี้เป็น buddy กัน
อ๋อเป็น buddy กันด้วยโอ้โหสองตัวนี้คือได้มาที่เดียวกันหรือว่ายังไงคะอ๋อถึงว่าเป็น
ใช่ใช่
buddy กัน
แล้วลูกแก้วฟ้าทั้งคู่เลยไง
ลูกแก้วฟ้าทั้งคู่เขาสลับแม่กันไหมเนี่ย
ไอ้ตัว ไอ้ตัวเผือกมันแก่กว่าแต่มัน
อ๋อ
ก็ถึงจะบอกมันโตสู้ตัวดำไม่ได้
เหมือนเขาสลับแม่กันเลยนะเนี่ย <laughs> ไปยืนจับคู่กันคนละแม่เลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้สายดาวนี่มีจุดเด่นก็คือเรื่องของ
อ่า
ความเนื้อหนังของเขา นี่นะคะดูจากแม่ตัวนี้ได้เลยนะคะคือเนื้อแล้วก็ท้องอ่างความหนาของเขาลำตัวของเขา
ครับ
และที่สำคัญช่วงนี่ช่วงไหล่ของเขานะคะ นี่ช่วงไหล่ของเขาค่อนข้างที่จะมีความหนาในตัวของเขาแข้งขาของเขามาดีมากเลยตัวนี้โอ้โห อุ้ย โอ้ย โหตัวนี้ขี้เล่นมากเลยนะคะเนี่ยออกไปก่อนชื่ออะไรเนี่ย
ไอ้นี่ปัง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 
ปังปังออกมาก่อนลูก ตัวผู้ตัวเมียคะเนี่ย
ตัวผู้
โอ้มีความดื้อเหมือนกันซนเหมือนกันอันนี้คือไม่ใช่ลูกของเขานะคะลูกของเขานี่แต่เป็นสายแก้วฟ้าเหมือนกันอันนี้มาทางเผือกลูกของเขาชื่อทองม้วนนะคะอันนี้คือ6 เดือนนะคะนี่6 เดือนซึ่งเป็นลูกของ
เอื้องทองครับ
เอื้องทองนะคะโอ้มีความนิ่งในตัวตัวนี้ออกมาก่อนสิลูก ปันปันออกมาก่อน สังเกตได้นะคะคือพันธุกรรมมาดีส่งลูกให้มาดีทั้งคู่เลยอะค่ะแต่ที่สำคัญดูบั้นท้ายของเขา จะเขาเรียกว่าอะไรนะคะจะ smooth หน่อยป่ะคะคุณนุ
ครับครับก็เกือบมะนาวตัดได้
ช่วงบั้นท้ายของเขาดูรังนมของเขานะคะค่อนข้างที่จะใหญ่
เกือบ
เขาบอกว่ารังนมใหญ่ให้ลูกดี
ครับ
อย่างนี้มีเทคนิคในการเลือกดูยังไงบ้างคะคุณนุสำหรับคนใหม่ๆเลยอย่างไม่มีความรู้เรื่องควายเลยอะค่ะที่จะซื้อแม่พันธุ์อย่างเงี้ยมีเทคนิคในการดูยังไงบ้างคะ
ครับเอาพันธุกรรมก่อนเลยครับพันธุกรรม พันธุกรรมพันธุกรรมดีมีชัยไปกว่าครึ่งก็คือพันธุกรรมครับ
ค่ะ
พันธุกรรมแล้วก็ การส่งลูก
ค่ะ
ก็คือดูทางฟีโนไทป์เนี่ยสรีระเขาอ้างท้อง
อ่า
ด้านนมก็
ค่ะ
ศึกษาดู
เนื่องจากดูสรีระของเขาดูจีโนไทป์ของเขาต่างๆแล้วอะไรอย่างนี้เราก็ส่งผลเรื่องลูกเหมือนกัน
ครับ
นี่เขาบอกว่าพันธุกรรมดีมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างที่คุณนุบอกเหมือนกันนะคะนี่เห็นความชัดเจนคือลูกของเขา6 เดือนกว่าๆสูงประมาณ130ถึงยังคะเนี่ย
ก็ร่วมๆครับร่วม
รวมๆ130โหหรือว่า120กว่า
ๆ20 กว่าๆอยู่ครับ
120กว่าๆนะคะ
อ่า
โหตัวนี้ท้องอ่างท้องใหญ่มากเลยอ่ะ
ครับ
เขาท้องอยู่ด้วยไหมคะเนี่ย
ท้องครับท้อง
นมใหญ่ไหมพี่เต๋อ นมใหญ่มากเลยพี่เต๋อบอกนมใหญ่มากเลยนะแข้งขาลำตัวหูลำตัวเขาได้ความยาวด้วยนะคะเนี่ย
อ่า ใช่ใช่ได้ครบเลย
โหอย่างเงี้ยถ้าแบบ
ให้ลูกไม่พลาดเลย
ไม่พลาดเลยใช่ไหมแล้วอย่างเงี้ยถ้าคนสนใจอย่างเงี้ยอยากจะมาชมมาดูลูกของเขา
ยินดียินดี
ยินดีเลยใช่ไหมคะ
ก็ดู
โหพี่เต๋อเป็นไงบ้าง นมใหญ่ไหม โหใหญ่
อ่า
จี้ใหญ่ไหม <laughs> เขาบอกว่าอวัยวะเพศต้องใหญ่ด้วยใช่ไหมคะถึงจะแบบ
ใช่ก็เดี๋ยวก็คือมันหนีความจริงไม่ได้อย่างเงี้ยเราได้พันธุกรรมเสร็จเราดูฟีโนไทป์
อ่า ค่ะ ค่ะ
สรีระเขาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่ต้องเชื่อใครหรอกเราก็ดูด้วยตาเราเนี่ยแหละยังไงลูกออกมาก็ต้องดีแน่นอน
ดูด้วยตาของเราเองแล้วก็เรื่องสายพันธุ์หน่อยพันธุกรรมหน่อยอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ ยังไงหน้ามันก็ฟ้องอยู่แล้วมันโตขนาดนี้
นี่นะคะสำหรับ
เขาบอกเป็นเหล่าไหนมันก็ฟ้องไปเหล่านั้นอยู่แล้ว
ท่านนะคะคือแบบไม่มีความรู้เรื่องควายเลยนี่เราต้องมองพันธุกรรมเป็นหลัก
อืม ใช่ครับ
พันธุกรรมดีมีชัยไปกว่าครึ่งอย่างที่คุณนุบอก
อ่า
ไม่ว่าจะสายพันธุ์ไหนขอให้มีพันธุกรรมความชอบเป็นความชอบของเราด้วยว่าเราจะชอบสายพันธุ์ไหน
ครับ ที่เราบอกว่าเรื่องพันธุกรรมเนี่ยเราก็จะพอเดาออกว่ามันจะอนาคตจะเป็นยังไงลูกจะเป็นยังไงใช่ไหมครับเพราะว่าอย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พันธุกรรมของดาวเนี่ยก็มันก็ตอบโจทย์ได้หลายเรื่องใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็พอเดาทางถูก
อ่า
จะเป็นพันธุกรรมทางไหนแล้วเราจะใส่ทางไหนไปถูกไหมครับไอ้สิ่งสำคัญเนี่ยตัวเขาเองก็ต้องตอบโจทย์ตัวเขาเอง
ค่ะ อืม อืม
เรื่องอ่างท้องเรื่องนม
ค่ะ
เนี่ยเราก็ต้องดูให้เป็น
อืมใช่
ยังไงมันก็หนีความจริงไม่ได้ยังไงมันก็ต้องให้ลูกดีอยู่แล้ว
เนาะเพราะว่าพันธุกรรมของเขามาอย่างนี้อยู่แล้ว
ครับ พันธุกรรมบวกกับสรีระตัวเขายังไงลูกก็ต้องออกมาดีเพราะเราซื้อแม่พันธุ์เนี่ยเราก็ต้องการผลลัพธ์ก็คือลูกของเขา
อืมอืม ใช่ค่ะ
ครับเราใส่ตัวไหนไปมันก็ตอบโจทย์ทุกตัว
อืม
ครับ
อย่างลูกของดาวนี่ส่วนมากที่พี่เคยเจอมานี่ลูกดาวส่งลูกมาดีเหมือนกันนะ
ครับ
ดีเกือบทุกตัวเลยนะคะถ้าเป็นเพศเมียก็อาจจะเจ้าเนื้อหน่อย
ครับ
ก็มีความเป็นตัว smooth ของในตัวของเขาเองแล้วก็สวยด้วยส่วนมากที่พี่เจอมาเพราะว่า
อืม
พี่เจอลูกดาวมานี่ก็ค่อนข้างที่จะส่งลูกออกมาดีเกือบทุกตัวเลย นี่นะคะสมเหมาะเป็นแม่พันธุ์อีกหนึ่งแม่พันธุ์ได้นะคะ
ครับ
ตัวนี้ พี่เต๋อเป็นไงบ้าง สวยไหม สวยพี่เต๋อบอกสวยพี่เต๋อพยายามที่จะจับนมเขาแล้วจะจับไม่ได้ มาอีกแล้วปันปันมาอีกแล้ว อันนี้นะคะคือความแตกต่างของเขาช่วงลำตัวของเขานี่ยังสามารถเป็นเขาเรียกว่าทรงตู้เย็นไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ช่วงเขาบอกช่วง
สี่เหลี่ยมเลยครับ
สี่เหลี่ยมช่วงตรงอันนี้ของเขาอันนี้ควายยังไม่อายุมากนะคะ7-8 ปีได้ไหมคะเนี่ย
ครับประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้ถือว่ายังให้ลูกอีกยาวๆไปได้อีก
อ่า ครับ
นานหลายปีเหมือนกันเพราะว่าควายเต็มที่นี่ก็ให้แบบ30
ครับ
ปีก็ยังมีเลยนะคะเนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ โหท้องอ่างมากเขาบอกว่าท้องทรงนี้คือแบบมีลูกง่าย นี่คุณนุมาค่อยๆเรียนรู้ประสบการณ์ทีละนิดจากคุณนุได้นะคะพร้อมให้คำมานี่เรา ปันทองม้วน ลูกของเขานะคะลูกของเขา พี่เต๋อนี่ดูรังนมของเขานิ่งแล้ว เขาบอกว่าแม่พันธุ์ที่ดีรังนมต้องเท่ากันเดี๋ยวคุณแม่จะลองเอาฝ่ามือวัดรังนมของเขานะคะว่าเท่ากันเปล่า นี่นะคะวางเท่ากันเลย นี่เท่ากับฝ่ามือเลยนะคะนี่รังนมใหญ่มาก ใหญ่มากแล้วก็รังนมของเขานี่มีความเท่ากันทั้งสี่เต้าเลย ตัวนี้นะคะ
ครับ
นี่นะคะพี่เต๋อเป็นไงบ้าง พี่เต๋อบอกสวยอยากได้ไหมพี่เต๋อ
อ่า
อยากได้ไหม
เอาไปเลี้ยงที่บ้าน
<laughs> พี่เต๋อบอกว่าอยากได้เป็นแม่พันธุ์เหมือนกันตัวนี้
อ่า
นี่ดูโคนหางของเขานะคะช่วงนี้ของเขาหางปิดอวัยวะเพศมิดเท่ากับว่า ให้ลูกดีเหมือนกัน
ครับ
นี่อันนี้ปิดมิดเลยนะคะนี่
คนหางใหญ่
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะความเชื่อของแต่ละ จากที่แม่เคยผ่านมาหลายๆฟาร์ม อันนี้เป็นความเชื่อถือว่าเป็นความเชื่ออีกหนึ่งแบบ
เกษตรกรนะครับมือใหม่หรือว่าไงเนี่ยก็คือถ้าหาแม่ควายได้ลักษณะอ่าวท้องอย่างตัวเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือมันตอบโจทย์ทุกอย่างเลย
ค่ะ
นะครับในเรื่องลูกนะฮะผลลัพธ์ที่เราต้องการเนี่ย
อือฮึ
ถ้าได้แม่อย่างนี้นมอย่างนี้
ค่ะ
นะครับเราก็ไม่พลาดเลยไม่เสียเวลา
อ่า
นะครับเราก็ ก็ต้องเลือกเฟ้นหาหน่อยนะครับในสิ่งที่มันจะตอบโจทย์ในอนาคต ถูกไหมครับ
ค่ะ
นอกจากพันธุกรรมเนี่ยเราก็ต้องดูตรงนี้ให้เป็น ก็สิ่งตรงนี้สำคัญ
นี่นะคะสำหรับท่านที่มือใหม่หรือว่าอยากจะเข้ากระโดดเข้ามาสู่วงการควายก็ต้องดูอย่างที่คุณนุแนะนำนะคะคือเรื่องของลำตัวช่วงของท้องอ่างลักษณะสไตล์แบบนี้สามารถจบในตัวของมันเองก็คือที่แน่ๆคือส่งลูกที่ดีแล้วล่ะใช่ไหมคะคุณนุ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นท้อง ท้องสไตล์อย่างนี้ ลำตัว แล้วก็อะไรต่อแล้วคะคุณนุ
ลำตัว นม
นม
นมเนี่ยก็ไม่พลาดแล้วลูกโตแน่นอน
ใช่นี่นะคะเพราะว่า
โต
นมโตนมใหญ่หน้าอก เป็น องค์ประกอบส่วนต่างๆอย่างเงี้ยคือเราก็ดูแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องพันธุกรรม
ใช่ครับ
ชัดเจนมีความชัดเจนในตัวของมันว่ามาสายพันธุ์ไหนเพราะว่าบางที ไม่มีความชัดเจนทางด้านพันธุกรรมมันก็ก้ำกึ่งอะเนาะ50-50คือมันสามารถวัดออกได้สองทางเราไม่รู้พันธุกรรมที่ชัดเจนอย่างเงี้ยอาจลูกออกอาจมาไม่เท่า
อาจจะบวกหรือลบ
ใช่ค่ะอย่างนี้เราต้องการที่จะเลือกสรรหรือว่า
ครับ
เลือกซื้อควายอย่างเงี้ยคือเราจะต้องดูพันธุกรรมด้วยอย่างที่คุณนุเคยแนะนำบอกไว้ข้างต้น
ครับ
นี่นะคะพันธุกรรมเป็นหลักนะคะ ใครที่จะมาริเริ่มในการเลี้ยงควายอย่างเงี้ยเราต้องศึกษาข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วน
ครับ
เพื่อที่กันปัญหาในการถูก ความเข้าใจในทางที่ผิดกันไป
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราจะเกิดการสูญเสี
ใช่นะคะ
ยด้านเวลา
ใช่สูญเสียเวลาด้วยแล้วก็สูญเสียทรัพย์สินของเราเองด้วยนะคะเพราะว่าทางที่ดีมาดูด้วยตัวเองดีกว่าเนาะว่าพอใจใครอยากได้ก็
ครับ
วางหน้ากันให้เห็นไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะมาชมมาดูกันได้นะคะที่ฟาร์มนุเสนาควายยินดีต้อนรับเลยใช่ไหมคะสามารถ
ครับ ครับผม
เพราะว่ามีหลายสายพันธุ์มากทั้งสายจับสายมูล่าแล้วก็สายไทย
ครับ
มีหลายสายพันธุ์มากมาชมกันได้นะคะ
แม่เขาเป็นชลบุรี
ค่ะ
พ่อเขาปางแปดริ้ว
โอ้
อันนี้ออกมาจากคอกพี่วิเลย
ค่ะ
พี่วิเจ้าของปางแปดริ้ว
ตัวนี้เหรอคะ
ครับครับถ่ายไปที่อีสานแล้วผมไปซื้อต่อ
อ๋อแล้วตัวนี้นี่คุณนุชไปเห็นตัวจริงเขายังไงคะหรือว่ามี
ก็ไปดูตัวจริงตอนแรกไปซื้อควายอื่นเห็นเขาตั้งแต่ตัวเล็กๆเขาก็ตัวเล็กๆก็โตตามพันธุกรรมนะก็ค่อยโตดูเหมือนไม่โตอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับชลบุรีก็จะได้สูงยาว
ค่ะ ค่ะ
นะครับบวกกับปังก็มาจากอุทัยก็จะได้สองสายเลือด
อืม ค่ะ
ออกมาก็จะใหญ่อย่างเดียวกระดูกใหญ่นะครับดาวก็จะได้การส่งลูกดีเจ้าเนื้อ
อืม อืม ค่ะ
อีสานก็เจ้าเนื้อ
อืม
อุทัยก็ตอบโจทย์ทุกสายพันธุ์อยู่แล้วไปได้ทุกสายพันธุ์